มีรายงานจากจาคอบสตินเบิร์กครับจากการเดียนบอกว่าเชลซียังคงมั่นใจว่าผลงานจะเริ่มกลับมาดีขึ้นภายใต้การคุมทีมของโปเชตติโน่และเชื่อว่าความยากลำบากจะทำให้ดาวรุ่งเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นนะครับ ขณะเดียวกันครับสตินเบิร์กรายงานว่าบรรยากาศภายในสโมสรเชลซีเนี่ยเงียบสงบกว่าที่คนภายนอกคาดเดาครับเพราะพวกเขาไม่ได้ตื่นตระหนกกับการออกสตาร์ทที่ย่ำแย่ทั้งที่พุ่งทุ่มเงินไปแบบมหาศาลครับเพราะพวกเขานะฮะเขาบอกว่ามองอย่างอื่นนอกจากผลการแข่งขันโดยพิจารณาข้อมูลต่างๆและเชื่อมั่นว่าในที่สุดแล้วเนี่ยสถานการณ์จะดีขึ้นแน่นอนนะครับ ขณะที่พอลวินสตันลีย์แล้วก็ทางลอเรนซ์จวตครับ ได้ทำการประชุมกับโปเชตติโน่ทุกวันครับ คนภายในเนี่ยชื่นชมเกี่ยวกับเขาอย่างสูงเลยการฝึกซ้อมที่เข้มข้นและเขายังสร้างความประทับใจในความใส่ใจรายละเอียดอย่างมาก ความสนใจของโปเชตติโน่ในตัวของมูดริกก็ได้รับการตอบรับในทิศทางที่เป็นเชิงบวกด้วยนะครับ ซึ่งฝั่งของทางโปเชตติโน่ก็พูดถึงมูดริกครับเขาบอกว่าผมไม่สามารถจะหานักเตะคนไหนที่เหมือนเขาได้เขามีความเฉพาะตัวมากๆครับ นี่เป็นความท้าทายของตัวนักเตะเช่นกันและก็เป็นความท้าทายสำหรับเรา เขาพยายามเปิดกว้างและปรับตัวและพยายามมีส่วนร่วมกับทุกๆสถานการณ์ครับไม่ใช่แค่ในสนามครับแต่รวมถึงนอกสนามอีกด้วย เขากำลังทุ่มเทอย่างหนักครับเพื่อปรับตัวเข้ากับทีมและทำความเข้าใจว่าการเล่นเป็นทีมนั้นคืออะไรอย่างแท้จริงแต่เขายังเด็กนะครับเขามีหลายจุดที่พัฒนาได้เราแฮปปี้มากๆที่เห็นเขากำลังพัฒนาขึ้นในเวลานี้นะครับ ขณะเดียวกัน Daily Mail ก็บอกว่ามิเคโลมูดริกเนี่ยกำลังพยายามอย่างหนักมากๆมันเหมือนกับเขาว่าเขาแทบเข้ายิมทุกชั่วโมงในแต่ละวันเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้ฮะทางโปเชติโนออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องสถานการณ์ของมาร์ค คูคูเรย่าครับเขาบอกว่าผมไม่รู้ว่านักเตะถูกประเมินว่าเป็นส่วนเกินของทีมหรือไม่เพราะผมไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ตอนนั้นมันเป็นเรื่องของผู้อำนวยการด้านกีฬาครับเอเย่นนักเตะและตัวสโมสร หลังจากตลาดนักเตะปิดตัวลงเนี่ยผมได้คุยกับเขาที่ห้องทำงานของผมพวกเราชัดเจนกันมากว่าผมประเมินเขาไว้อย่างไรและผมก็รับฟังความรู้สึกของเขาเช่นกัน แน่นอนครับว่ามันยากลำบากสำหรับเขาหลังจากย้ายมาจากไบรตัน มันไม่ง่ายเลยนะครับไม่ใช่แค่สำหรับเขาด้วยแต่สำหรับนักเตะอีกหลายคนเช่นกันนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องมอบความมั่นใจและเชื่อใจให้กับเขานะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยมีรายงานบอกโรเบิร์ตซานเชสมีชื่อติดทีมยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกครับประจำเดือนกันยายนที่ผ่านมาจากทางเว็บไซต์ของ WhoScored โดยมีคะแนนถึง เจ็ดจุดสามแปด นะครับที่เหลือก็ไม่มีติดเลยนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นผู้เล่นนิวคาสเซิลนะฮะจะติดเข้ามาเยอะนะครับ